ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตรอเลนเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้รอเลนพาทุกคนมาเล่นเกม Way of the Qilin นะคะทุกคนก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะ วันนี้นะทุกคนรอเลนพกทุนมาที่ 5,300 นะ จะเริ่มที่ bet 100 ไป กด auto play เหมือนเดิม 1,000 รอบยาวๆจ้า ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนเราเล่นอยู่ที่ Megagame 65 นะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเลนหรือว่าอยากเล่นที่เดียวกับรอเลนเลยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปเลยว่า Megagame ตามด้วยเลข 65 นะทุกคน วันนี้เราเล่นตามกลุ่ม Golden Time เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time เพื่อไปดูช่วงเวลาการแตกของเกมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่างรอเลนก็เข้าไปดูเป็นแนวทางในการเล่นนะทุกคน ว่าแบบมันจะแตกอุ้ยวายสวยนะ แต่ไปอยู่ไกลจัง อุ้ย ไหลต่อวะ โอ้โห 5,000 5,400ขึ้นมา100กับเท่าทุนละ ขาดทุนละ ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูรอเลนเป็นครั้งแรกนะรอเลนก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรอเลนนะ หรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วรอเลนก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับรอเลนด้วยนะคะ กดคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กับรอเลนเป็นอย่างสูงเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนยังกดไลค์ให้อยู่รอเลนก็คือมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆให้คนได้ดูแน่นอนนะทุกคน หรือว่าใครที่อยากให้รอเลนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอเลนจะเล่นให้ดูนะ เล่นให้ดูอย่างแน่นอน 100% จะได้รู้ว่าเกมนั้นมันแตกดีหรือไม่แตกดีนะทุกคน ว่าควรเล่นหรือไม่ควรเล่นนะ โอ้โห Way of the Qilin คือรอเลนชอบเรียกกิเลนว่า อุ้ย ไหลวะ อุ้ย เด็กนอก 6,900 โอ้ย 6,600 เฮ้ย เกินปุยมุ้ย โอ้โห ไม่หรอกเราเบ็ดร้อยเนี่ยตกใจมากเลยทุกคน ฉันตกใจมากนะ แตก 6,000 โหประเด็นคือมันไม่ได้มีตัวคูณข้างนอกไง แต่มันยังแตกขนาดนั้นทุกคนคิดดู ถ้ามันมีคูณนอกนะ รวยแล้วเมื่อกี้ ค่อนข้างที่จะเฟมัสเลยนะเมื่อกี้ ถ้าเกิดแตกอะค่อนข้างที่จะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เลยนะ <laughs> ถ้ามีตัวคูณนอกอะโอ้โหทุกคน สวยวะ อุ้ยขึ้นหมื่นแล้วกำไร 5,000 แล้วทุกคน จริงๆเลิกได้นะ แต่ว่าเราเล่นอยากเล่นไปก่อนอีกสักแป๊บละกัน รอดูเชิงไปก่อน โอ้โห ไม่เสกเป็นตัวเดียวกันว่าจะได้เปลี่ยนเป็น Y โอ้โหเกมเนี้ยมันพอมันจะโหดคือโหดแบบโหดยับโหดแบบว้าวอะทุกคนแบบลองว้าวอะ OMG อะทุกคน แต่คือถ้าเกลือก็คือแบบ ต่อให้ซื้อฟรีเกม 2,000 3,000 ฉันก็ไม่ง้อเธอหรอกฉันจะให้เธอ5บาทอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ โอ้โหขาดตัวเดียวไม่ใช่ไม่เคยมีนะทุกคน คือรอเรนเคยเล่นแล้วก็เคยซื้อแบบ ไม้แพงอยู่อะสรุปมันจ่ายแค่20-30ทุกคนคิดดู ความใจร้ายของมันนะ แต่พอมันจะใจดีแจกก็คือแบบโอ้โห ปังไม่ไหวนะทุกคน หรือว่าเราจะเลิกดีวะทุกคน ทุน 5,000 กำไร 5,000 ก็ได้อยู่นะ ยังไงสิ ขอเล่นไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะดูเชิงไปก่อน ดูเชิงเกมไปก่อนแล้วกันนะ เงียบกริบเลย พอขึ้นหมื่นแล้วก็เงียบกริบเลย มาหน่อยมา โอเคช่องแรกยังไม่เข้าฟรีเกมเลยนะตอนเนี้ยทุกคนแตกนอกว่ะ ขออีกสักหน่อยละกันนะ มาแบบบึ้มบึ้มอีกสักรอบหน่อยได้ไหม แต่ถ้า เบ็ดร้อยมันสูงแล้วนะเราเล่นว่าจะไม่เพิ่มเบ็ดนะทุกคน รอดูไปก่อนละกัน คนรู้สึกไหมว่าช่วงนี้เหมือนภาพเกมมันไม่ค่อยชัดอะ เป็นไรวะ เน็ตรอเลนแน่เลย เน็ตช่วงนี้ก็คือตุยเย่มากทุกคนไม่ไหวนะ เมื่อวานก็ใช้ไม่ได้งงมาก งงไม่ไหวงงแบบงงขั้นสุดแบบ โอ้สวยนะ พันโอ้12,000อุ้ยสวย ไหล เอช่องสองโอ้โห โอ้โหวายไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะแตกนอกอีกแล้วทุกคน 3,100ขอไปอีกสักหน่อยนะ เอ้ยเชิงมันมาดีอยู่นะ อ้าวทุกคนหัวเราเลนเป็นรูเหรอ อ้าปากแล้วเห็นสีเขียวข้างหลังเฮ้ย หัวเป็นรู อุ้ยทุกคนกิเลนมาอยู่นะวันเนี้ยได้อยู่นะ เนี่ยที่เราเล่นชอบเล่นเบ็ดร้อยก็เพราะแบบนี้แหละแบบ มันมีโอกาสแตกนอกไง เบ็ดสูงมันก็มีโอกาสแตกนอก แล้วก็ถ้าเข้าฟรีเกมก็คือรวยเลยถ้ามีตัวคูณอย่างเงี้ย ถ้าเล่น bet ถูกใช่ไหมมันก็ มันเล่นนานด้วยแล้วก็ มันถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่า จะพูดยังไงอะ โอกาสลุ้นแตกนอกมันก็น้อยกว่า bet สูงไงคือ bet สูงมันก็มีทั้งโอกาสแตกนอกแตกในแต่ถ้า bet น้อยก็คือ รอลุ้น free game อย่างเดียวเลยจริงๆเพราะว่าเกมแบบเนี้ยมันไม่มีตัวคูณข้างนอกอะโอกาสน้อยที่จะแตกนอกอะถ้าไม่ใช่ bet สูงอะ โอ้โห กระตุกยับยับ แต่ก็ได้อยู่นะ หรือจะเลิกดีวะทุกคน อุ้ยคิวโอ้โห หัดคิวช่องแรกไปได้ไง เป็นไปได้เลิกดีกว่านะทุกคน เลิกดีกว่าดูทรงมันแบบ มันให้อ่ะแต่ว่ามัน จะดูดคืนแล้วอ่ะไม่ไปต่อแล้วนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้รอเรนพอแล้วค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะหรือใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับรอเรนนะทุกคนน่าจะอยู่ตั้งแต่ 13,000 เสียดายจังแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ถือว่าได้กำไรนะได้กำไรดีกว่าขาดทุนคิดแบบนี้เสมอนะทุกคน เล่นก็ให้มีสตินะโอเคไปแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันเกมหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย